สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตอาการเพื่อนร่วมทีมของพี่นุชนะคะ จากตารางจะเห็นได้ว่ามี สาม คนที่มีดอกจันอยู่ข้างหลังชื่อ ซึ่งก็แปลว่ามีอาการบาดเจ็บหรือไม่สมบูรณ์นั่นเอง ซึ่งสตาฟของลีก AU ได้แจ้งสถานะของผู้เล่นไว้ในทวิตเตอร์เลยนำมาแปลไว้นะคะ แต่ยังไงก็ต้องดูหน้างานกันอีกทีว่าจะลงสนามได้หรือไม่ คนแรกของทีมสีม่วงนะคะ มอลลี่ McCage สตาฟแจ้งว่าสามารถ draft มอลลี่ได้ แต่ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าจะลงเล่นได้หรือไม่ คนต่อมาวานิโค สถานะคือสามารถลงเล่นได้ในแมตช์วันศุกร์หรือก็คือเช้าวันเสาร์ของบ้านเรานั่นเอง ส่วนคนสุดท้ายออริครูส สตาฟไม่ได้แจ้งไว้ แต่จากที่ครูซได้ให้สัมภาษณ์ข้างสนามในแมตช์สุดท้ายของวีคที่สอง ครูซบอกว่ารู้สึกร่างกายไม่พร้อมเลยอยากพัก
Just having a little bit today, a little bit of physical problems. Um, it just started last night, like after yesterday, last night uh, match. Um, so we just decided to rest today.
ก็หวังว่าสาวๆเพื่อนร่วมทีมของเจเจจะหายทันมาลงเล่นด้วยกันนะคะ ถ้ามอลลี่และครูซหายทันและได้ลงเล่น ผู้เล่นทีมสีม่วงเกือบจะเหมือนทีมสีส้มในวีคแรกเลยนะคะ เปลี่ยนแค่บีหลังและลิเบโร พวกเราก็มาตามเชียร์เจเจและทีมสีม่วงกันต่อไปนะคะ